เจาะลึกงาน service maintenance กับงาน recoat หลังเคลือบแก้วเซรามิกเป็นอย่างไร วันนี้เราพาไปหาคำตอบกันครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหากูรูประจำร้าน 87 GARAGE นะครับผมพี่เก่งของเรานั่นเองนะครับผมว่างาน service กับงาน recoat ต่างกันยังไงตามมาเลยครับ สวัสดีครับพี่พอดีว่ามีคำถามนะครับผมจาก inbox ทางร้านนะครับว่างาน service กับงาน recoat เนี่ยคืออะไร แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอถามพี่ก่อนครับ งานเคลือบเซรามิกเนี่ยปกติแล้วทางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีรับประกัน 2 ปี 3 ปี หรือบางที่เนี่ย4 ปีเนี่ยอยากสอบถามว่าทำไมถึงจะต้องมีการ service หลังการขายในเมื่อเขารับประกัน
อันดับแรกต้องเข้าใจก่อนการ service นะครับหลังการขายเนี่ยจะเป็นบริการของทางร้านแทบจะทุกร้านนะครับก็จะเป็นมีบริการหลัง service หลังการขายมีการรับประกันเซรามิกการดูแลหลังการขายลูกค้าในการ service แต่ละอย่างเนี่ยมันจะแยกประเภทกันมันจะมีการเคลือบใหม่การบำรุงรักษาบำรุงรักษาก็คือการ service แต่ถ้าเกิดการเคลือบใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าการ recoat เคลียร์ออกแล้วลงใหม่ก็สำหรับร้านเราเนี่ยในการ service บำรุงรักษาทั่วไปเนี่ยก็จะมีน้ำยาเคลียร์ผิวให้ใสขึ้นผิวเซรามิกนะหมายถึงเคลียร์คราบมลภาวะต่างๆออกแล้วก็จะมีเป็นน้ำยาบำรุงทำให้เงาขึ้นนะครับแล้วก็จะมี top coat ที่ทำให้ไล่น้ำได้ดีขึ้นจะเป็นบริการ 6 เดือนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาต้นสายปลายเหตุก็แล้วแต่เนี่ยสำหรับรถแต่ละคันไม่เหมือนกันบางท่านลูกค้าเนาะเคลือบเซรามิกไปดูแลรักษาดีในการ service เนี่ยไม่ลำบากเราเลยเราทำงานง่ายแต่บางท่านเนี่ยก็คือด้วยองค์ประกอบหลายอย่างการใช้งานการจอดรถเผลอไปจอดใต้ต้นไม้บ้างอันนี้มันเป็นปัจจัยความเสี่ยงในการใช้รถของลูกค้าแต่ละคันไม่เหมือนกันแต่บางคันเนี่ยหนักๆมาบำรุงรักษาอย่างเดียวได้ไหมบางทีมันก็ไม่พอบางชิ้นงานถ้าสามารถเคลียร์ได้เคลียร์ออกทำให้ลูกค้าไปเลยดีกว่าเช่นแบบที่เป็นหน้าตามองเดินเข้ามาปุ๊บมองรถมองฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงมียางไม้ขี้นกเราจะไปบำรุงรักษาอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราเห็นไม่ดีแล้วก็เคลียร์ออกแล้วก็ลงใหม่ลูกค้าได้แล้วแต่กรณีไป
กรณีของงาน recoat เนี่ยก็คืออย่างที่พี่บอกว่าคือการเคลียร์ออกแล้วลงใหม่เราควรทำตอนไหนครับพี่
อันนี้ก็เป็นปัจจัยของลูกค้าเหมือนกันนะครับว่าลูกค้าสามารถเลือกได้สมมติว่ามีแพ็กเกจของผมเป็นแพ็กเกจ3 ปีเนาะเป็นโปรเฟสนะครับเป็นของคาโปนะมันจะเป็นแพ็กเกจ3 ปีสามารถ recoat ได้ตอนไหนก็ได้หรือว่าใกล้ๆ3 ปีหรือครบกำหนด3 ปีแล้วก็มา recoat ทำใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การดูแลการใช้รถของลูกค้าด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสมมติใช้ปีหนึ่งลูกค้าใช้งานหนักเข้าใจรถซื้อมาต้องใช้ไม่ได้ซื้อมาจอดใช้งานมีรอยบ้างอะไรบ้างลูกค้าสามารถทำได้เลยแล้วแต่ลูกค้าหรือว่าทางร้านให้เราแนะนำได้ควรทำตอนไหนก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยการใช้รถของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อีกคำถามหนึ่งครับพี่งาน recoat เนี่ยเราจำเป็นต้องทำทุกเดือนไหม
แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็กำลังจะบอกว่า recoat เนี่ยถ้าเป็นสำหรับผมมี recoat ครั้งหนึ่งผมทำก็คือ recoat ผมคือทำเต็มระบบก็คือผมเคลือบใหม่ดีกว่าง่ายๆก็คือทำใหม่เหมือนครั้งแรกแค่นั้นเองแต่ว่าในแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจมันไม่เหมือนกันถ้า2 ปีไม่มี recoat ก็คือไม่ได้มีการทำใหม่แต่มีแค่บำรุงรักษาดูแลอาจจะเคลมชิ้นงานต่างๆได้ไม่มีประเด็นเราทำเกินอยู่แล้วไม่ทำขาดนะครับในส่วนของ3 ปีมันมีแพ็กเกจในการ recoat อยู่แล้วแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกเลยหรือว่าเราให้เราแนะนำก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเพราะว่าในการใช้รถของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันความเสี่ยงของการใช้งานไม่เท่ากันบางคนดูแลรถดีมากแต่ที่จอดไม่อำนวยเผลอไปจอดใต้ต้นไม้ยางไม้ขี้นกมั่งอะไรเงี้ยบางคนรักแทบตายโดนขี้นกวันเดียวเอาไม่ออกแล้วก็มีนะครับก็อยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคันหรือของลูกค้าแค่นั้นเอง
อีกคำถามหนึงครับก็มี ลูกค้าหลายคนกังวลเหมือนกันว่างาน recoat เนี่ยเวลาทำเนี่ยชั้นแลกเกอร์เนี่ยจะบางลงไหมพี่
แล้วแต่ร่องรอยกันดีกว่าถามว่าไอ้รอยลึกบางรอยเนี่ยถ้าเราสามารถเราออกได้เนี่ยเราก็พยายามจะออกกับลูกค้าอาจจะต้องเสียแลกเกอร์ตรงนั้นไปแต่ถ้ารอยขนแมวบางๆเนี่ยมันจะอยู่แค่ชั้นเซรามิกเซรามิกที่เราเคลือบไปก่อนเนาะเราก็เคลียร์ตรงนั้นออกแล้วก็ลงใหม่แล้วแต่รอยดีกว่าจะบอกว่าไม่บางลงก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางรอยที่การเกิดจากการใช้งานเนี่ยมันเลยเซรามิกลงไปถึงหน้าแลกเกอร์ถ้าเราจะเอารอยนั้นออกเราก็ต้องขัดออกทั้งสองอย่างจะบอกว่าโอ้โหไม่บางถามว่าเอาเครื่องวัดได้ไหมวัดไม่ได้ความรู้สึกวัดได้ไหมวัดไม่ได้ต้องแล้วแต่ช่างแล้วแต่ประสบการณ์ช่าง
อีกคำถามหนึ่งนะครับพี่งาน recoat เนี่ยเราสามารถทำเฉพาะชิ้นได้ไม่ต้องเป็นต้องทำทั้งคันใช่ไหมครับ
ได้อยู่แล้วครับแต่ในกรณีถ้าเรามีแพ็กเกจอยู่แล้วอะในแพ็กเกจของผมว่ามันรีได้หนึ่งครั้งทั้งคันถูกไหมและในกรณีในแพ็กเกจของเราเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าประสบอุบัติเหตุชิ้นไหนเราสามารถเคลือบให้ชิ้นนั้นไม่จำเป็นอย่างยกตัวอย่างเช่นฝากระโปรงที่ผมอธิบายข้างต้นว่ามันเป็นหน้าตาของรถบางทีรถแพ็กเกจ2ปีรถโอ้โหมีขี้นกยางไม้พวกนี้เราก็เคลียร์ให้ลูกค้าเลยดีกว่าไม่ต้องให้ลูกค้าถามถ้าเราสามารถทำได้เราทำไปก่อนเลย
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้คำตอบนะครับผมก็สรุปง่ายๆนะครับผมสำหรับรถที่เคลือบเซรามิกเนี่ยแพ็กเกจรับประกัน2ปี3ปีหรือ
ครับผม
มากกว่านั้นนะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องเข้ามา service หลังการขายทุกๆ6เดือนหรือทุกๆกี่เดือนตามแต่ละร้านนั้นนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นการบำรุงชั้นเซรามิกเนี่ยให้อยู่กับเราเสมอครับผมสำหรับใครที่มีคำถามนะครับผมก็พิมพ์เข้ามาได้ในที่ inbox หรือใต้คอมเมนต์นะครับผมก็จะพยายามรวบรวมคำถามแล้วก็มาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ